สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะเด็ก
็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูยิป
ๆ และคุณครูแพรวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรม
วิทยาศาสตร์น่ารู้
วิทยาศาสตร์น่ารู้ หนูทำได
หนูทำได้
้
การทดลองวิทยาศาสตร์ของเราวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องไข่ค่ะ
น่าสนใจจังเลยนะคะครูอีฟ แต่ครูอีฟคะเมื่อเช้าครูแพรวไม่ได้ทานข้าวมาเลย
อ้าว
พอได้ยินคำว่าไข่ท้องก็ร้องแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหมคะเด็กๆโชคดีนะเนี่ยวันนี้เรามีไข่เดี๋ยวเราทำไข่เจียวกันดีไหม
ดีเลยค่ะครูอีฟ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคุณครูไปหุงข้าว คุณครูแพรวตอกไข่รอครูแล้วก็ตีไข่รอนะคะโอเคไหมคะ
ได้เลยค่ะครูอีฟ
ตอกไข่รอเลย
เรามาตอกไข่รอครูอีฟกันดีกว่า ครูอีฟคะ ครูอีฟ
เกิดอะไรขึ้น
ได้กลิ่นอะไรไหมคะกลิ่นแปลกๆค่ะ
กินอะไรคะ ไหนขอดูหน่อย อุ๊ย นี่มันไข่เหม็นไข่เน่านะคะแสดงว่ามันเป็นไข่เก่าค่ะ
โอ้
กินไม่ได้แล้วแหละแบบนี้
แล้วเราจะทำยังไงดีคะ เราไม่อยากตอกไข่เก่าออกมา แล้วส่งกลิ่นเหม็นมาให้พวกเรา
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ครูยิ้มมีวิธีจะมาคัดแยกเราจะได้ไม่ต้องตอกไข่เสียเวลาว่าใบไหนนะเป็นไข่เก่าใบไหนเป็นไข่ใหม่คุณครูยิ้มมีวิธีค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
ก่อนอื่นคุณครูแพรไปเอาอุปกรณ์มาให้คุณครูก่อนนะมีเบเกอร์มีน้ำนะคะไปเอามาค่ะเอาบีเกอร์กับน้ำมานะคะ
ได้เลยค่ะคุณยิปรอแป๊บนึงนะคะ
อันนี้เอาออกก่อนนะว่าเหม็นเหม็นเหม็น
น้ำเปล่ามาแล้วค่ะ
โอเค
บีเกอร์มาแล้วค่ะ
โอเคบีเกอร์2อันนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูสิไข่ที่เรามีอยู่ไข่ใบไหนจะเป็นใบที่เป็นไข่เก่าไข่ใบไหนจะเป็นไข่ใหม่ที่สามารถทานได้มีประโยชน์นะคะก่อนอื่นเลยครูแพรวเทน้ำลงไปให้เท่ากันเลยค่ะแต่อย่าให้เต็มมากนะเผื่อเราหย่อนลงไปนะ ให้พอดีสัก400ก็ได้ค่ะ400 ml โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ก็400 ml เท่ากันค่ะ นะเท่ากันแล้วไหนครูแพรวอยากทดลองใบไหน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทดลองแยกกันถ้า ครูแพรวเลื ใบนี้ ครูอีฟเลือกใบนี้แล้วกัน ครูแพรเอาหย่อนลงตรงนี้นะครูอีฟจะหย่อนลงตรงนี้นะ
โอเค
ถ้าของใครจม ใบนั้นจะเป็นไข่ใหม่ แต่ถ้าของใครลอย ใบนั้นจะเป็นไข่เก่าทานไม่ได้นะ อันไหนลอยขึ้นเนี่ยไม่ให้ทานนะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค หย่อนลงเลยค่ะ เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะครูอีฟ
เป็นยังไงระหว่างบีกเกอร์นี้กับบีกเกอร์นี้
บีกเกอร์ที่หนึ่งนะคะ ไข่จะจมลงในน้ำ ส่วนบีกเกอร์ที่สองไข่จะลอยขึ้นมาค่ะ
นั่นแหละ นั่นคือไข่เก่าและไข่ใหม่
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงต่างกันคะครูอีฟ
ก็เพราะว่าไข่ใหม่คือตัวนี้นะคะที่จมลงไป เพราะว่ามันมีความหนาแน่นที่อยู่ในไข่นี้ เยอะมากกว่า เพราะว่าไข่ใหม่ที่ออกมาจากแม่ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กใหม่ๆเลย ของเหลวที่อยู่ในไข่ยังไม่ระเหยออกมาตามเปลือกไข่ค่ะทำให้ไข่ตรงนี้ที่เป็นไข่ใหม่มีความหนาแน่นมาก เวลาเอาลงไปในน้ำก็จะจมลงไป ส่วนไข่ที่อยู่ในบีกเกอร์นี้ลอยขึ้นมา เพราะว่าความหนาแน่นที่อยู่ในนี้เบาบางมากกว่าน้ำ เพราะแม่ไก่ไข่ไว้นานแล้วทำให้ของเหลวที่อยู่ในไข่ระเหยออกมาจากเปลือกไข่ที่มีรูพุนตรงนี้ออกมาเยอะแล้วค่ะทำให้มีช่องว่างที่อยู่ในไข่ข้างในตรงนี้ มีมากขึ้น พอเราหย่อนลงไปความหนาแน่นของไข่ก็เลยน้อยกว่าน้ำ เมื่อความหนาแน่นน้อยกว่า มันก็เลยลอยขึ้นมา ดังนั้นคุณแพรรู้หรือยัง ว่าใบไหนเก่าใบไหนใหม่
รู้แล้วค่ะครูอีฟ ถ้าไข่จมลงไปในน้ำก็คือไข่ใบใหม่ แต่ถ้าไข่ใบไหนลอยขึ้นมาบนน้ำก็คือไข่ใบเก่านั่นเองค่ะเด็กๆไม่ได้ค่ะ
นั่นเลยทานได้ไหม เยี่ยมมากค่ะคุณแพรเก่งมากเลย ดังนั้นเด็กๆลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ต้องทานไข่ใบเก่ามีกลิ่นเหม็นและไม่มีประโยชน์
โย
สำหรับวันนี้การทดลองเรื่องไข่ใหม่ไข่เก่าก็จบลงไปแล้ว แต่ว่าการเรียนรู้เรื่องไข่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอชมอีกที EP ที่
สอง
2 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ